โอ้ย ฝนก็ตก เหงาก็เหงา ไม่ค่อยจะสบายอีก จะทำยังไงดีละเนี่ย โอ้ย ดูสิ ช็อกโกแลตอะไม่ค่อยจะเป็นตัวเลย หรือว่าเราต้องไปโรงพยาบาล แต่เอ๊ะ โรงพยาบาลเรายังไม่มีนี่นา เราไปสร้างโรงพยาบาลกันดีกว่า ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่สาจะพาไปสร้างโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะพาเจ้านางล่าค่ะ คนที่ทำเค้กอยู่ตรงนี้นะคะ เขาไม่ค่อยสบายค่ะ เขาจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ก่อนที่เขาจะไปโรงพยาบาลได้เนี่ย ต้องมีโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวเราไปสร้างโรงพยาบาลกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็จะต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ทันสมัยไฮโซเกกูดอลังการ everything jingle bell ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงสถานที่ที่ของที่จะสร้างโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราคลิกเข้าไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแม้นะคะในการทำโรงพยาบาลนะคะ เราก็ไปศึกษาเอาดูเนาะแล้วเราก็กดตกลง อ่า พี่สาจะใช้สคริปต์นะคะ ใช้โอเค เปิดมาแล้ว ก็สร้างเลย นี่ไง โรงพยาบาล เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ฮ่าฮยามาแล้ว นี่ค่ะก็คือมันก็จะเป็น quest นะคะที่ คล้ายๆสถานีตำรวจ เอ่อ การสร้างโรงหนังโรงภาพยนตร์โรงละครนะนะคะ กันก็จะเป็น quest คล้ายๆกัน เหมือนเลยแหละ ก็คือเรานะคะจะให้ซิมนะคะมา พี่สานะคะก็จะเลือกเดชสกุลชัยมาเป็นคุณหมอ และสกุลรัตนามีโชควัฒนะนะคะ มาเป็นคุณหมออีกเช่นกันค่ะ หลังจากที่เราได้คุณหมอทั้งสองคนแล้วนะคะ เราจะให้เขาทั้งสองคนเนี่ย ไปทำงาน ตอนนี้ค่ะ คุณหมอทั้งสองคนก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ให้คุณหมอเขาจัดการกันเลย อ่า คนแรกนะคะ พามาตุสวัสดีค่ะ คุณเป็นอะไรคะ ผมรู้สึก หมดเรี่ยวหมดแรงครับ แล้วก็รู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงครับ เพราะว่าผมเมื่อคืนผมจัดหนักไปหน่อย <laughs> อ่านอนเลยจ้า อ่า เดี๋ยวจะกดนะคะ อืม ตรงนี้ถูกไหมคะ อ๋อ อ๋อ นี่คุณหมอเป็นหมอนวด เราไป คุณรู้ไหมว่าผมคิดถึงคุณแค่ไหน ผมก็คิดถึงคุณเหมือน คุณรู้ไหมผม คนไข้ ก็ต้องมาแอบเป็นคนทำความสะอาด คุณรู้ไหมว่าผมมันมันเหนื่อยแค่ไหน ผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่ให้มากวาดพื้นอะเข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้นะ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าวันนี้เป็นอะไรคะถึงมาหาหมอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำจะท่วมบ้านฉันไหม เดี๋ยวคุณป้ากรอกประวัติก่อนนะคะ แล้วก็มาทำบัตรทอง สามสิบบาทรักษาได้ทุกโรคค่ะ แต่ไม่หายนะจ๊ะ นั่นเดี๋ยวฉันขอถามลูกสาวฉันก่อนได้ไหม อ้าวอีหนูเอ้ย แม่จะทำบัตรสามสิบบาทแต่รักษาไม่หายเนี่ย โอ้ย คุณป้าคะเสร็จหรือยังคะหนูง่วงมากเลย เสร็จแล้วจ้า พอดีตังค์หมด ปล่อยให้เขาสองคนคุยกันไปก่อนนะคะ วันนี้ค่ะพี่สาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้มากๆนะคะ พี่สาจะได้มีกำลังแรงใจมาทำให้น้องๆได้ดูอีกนะคะ วันนี้พี่สาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะจ๊ะ จิ้มตรงนี้เลยจ้า